มหาปัญโย สังฆบูชามหาโภคาทิวโหอิมังมาลาบุพังสิงกลังอัคลังอัคคีทานังปะทีปังพุทธัสเสบูเสมะธัมมัสเสบูเสมะสังฆัสเสบูเสมะสาธุสาธุ อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูสยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูสยามา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูสยามา
เอาให้เอาให้เพิ่นจุดเลยบอกเอาเทียนตัวนี้
เออจุด
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งให้
จุดเอาให้มัน เทียนชัย
เอาแทะไว้ลูกจุดก่อนแล้วก็ยื่นให้ กุ้งแล้วก็ยื่นให้ ไปทีละอันทีละอัน
ไสสนาผาแพขาสิศัตรู จุดเทียนชัย เทียนห้องหัวขาคิงนี่เป็นเทียนชัยเขาให้ติดตุ่ม มันจะบ่ควง มันนอกก็ไม่ควง สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ผลิตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิคิจจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขัลลตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตลุวนะขหาเน เกหาวตุมหิเขเตภูมาจยันตุเทวาสละทลาวิสาเม ยะขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะละวจนังสาทโวเมสุนันตุ พุทธัสสวนะกะโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนะกะโลอายัมปทันตา สังฆัสสวนะกะโลอายัมปทันตาสาธุสาธุ เทวดาเจ้าทั้งหลายเอ๋ยบาดนี้ ผู้ข้าทั้งหลายสิได้ทำการมงคลขึ้นในสถานที่นี้ คือสู่เก่าเหล่าควรให้ครอบครัว และก็ผู้ ได้ ดำรงตำแหน่งใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพะเลผอ.แพร ลุงศรีโนลักษ์ พร้อมครอบครัวและอาจารย์เนตรนภา ศรีโนลักษ์นางสาวพรชนกศรีโนลักษ์ลูกสาว นางสาวท่านสนก ศรีโนลักษ์ลูกสาวอ้าววันนี้ขอเทวดาเจ้าจงมาซุ่มนุ่มประซุ่มสวยเพื่อให้เป็นสิริมงคลก็ขอเทินสาธุ สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วา สี สีสวัสดีสมซื่นอื่นลื่นกองฟ้าไม่เอาใส่ยาเสียงดังไปอยู่บ่ขาด มหาสังกาศเปลี่ยนราศีเป็นการฤดูแถมไทยพระสุริยะอาทิตย์ใหญ่เข้าสู่เมษราศี เป็นวันดีเดือนสิบเอ็ดมือนี้แม่นมือดี ลายคำมาพำพร้อมนักปราชญ์และอาจารย์ เพิ่นบวกคุณหารหารวมแม่แล้วโค้งสร้างแก้วก็ว่ามือนี้เป็นวันดี โค้งไสยาดิถีก็ว่าถือกอมุตตโสสิทธิโยก็ว่ามือนี้เป็นวันดี เป็นดิถีอมุตตโสจำเริญโลกจักรวาลพญาสังขารขึ้นปีใหม่ เพิ่นก้าวให้ว่าถือเลิกไสยศรีสวัสดีมงคุณเรื่องหุง พระสุริยาแจ้งพุ่งรัศมีเป็นวันดีอันประเสริฐฝูงขาทั้งหลาย ยิ่งสายและเท่าแก่ขุนกวนขวนขวยนำมายังเครื่องอาจใบสี ใส่ขันโตกพานดีมาตั้งองตองฝูงพี่น้องหมู่วงศาพร้อมกันมาสะพังทวนหนานังยายัง ทั้งยิ่งไส้และเท่าแก่ทั้งพ่อแม่และตายายเท่าพญาและแสนหมื่น สมซื่นมีใจศรัทธาพร้อมกันมาอนุโมทนาถวายอนุโมทนาถวายประสิทธิพรอันยองให้แก่เจ้า จอมมิงผู้พญาปัญญาอุตตมาเฮืองหอดเจ้ายอดแก้วจงอยู่สวัสดี ตั้งแต่นี้ไปเมื่อหน้าขอให้ทานพ่อออกแพ่ลุง ศรีโนลักษ์อาจารย์ เนตรนภาศรีโนลักษ์ผู้พัญญาและลูกสาว นางสาวพรสนกศรีโนลักษ์ลูกสาวนางสาวทันสนก ศรีโนลักษ์ลูกสาว จงอยู่ดีกินดีพำพร้อมครอบครัวและมิตรสหายมันคงดี อย่าได้มีคำกังวลและเศร้าโศกวิปโยคหอนหายากกายาทั้งพร้อมภริยาเมียมิง ลูกแก้วกิ่งบุตตาและบุตรีอย่าให้มีเจ็บตาปวดหัวและมัวเกาอย่าได้หูเข่าพยาธิโลคา ขอให้มีพรรษาอายุยืนยาวว่าน้อยขอให้ได้หอดหอยขวบเขาพันปีเป็นขนาดทางทศพิธราชธรรมขอให้มีแต่สู่น้ำเฮียงเพียงหา จงผาแพ้หมู่โพยไพ่อย่าได้มีอันใดมาบังเบียด อย่ามีไผมาข่มเกียรติและหิงสาให้เจ้าทองพญาปัญญาอันวิเศษเป็นภาพยุเข็นอนุบาทให้ได้เป็นอาทรงยศ คือกิตติยศบริวารยศลือซาให้มีสติปัญญาดีเหมือนดังพระมโหสถ อย่าให้มีไผคิดกดและหิงสาปวงประสาเข้าลบกราบไหว้เทพทนไทยเฝ้าบูชา ให้มีศักดายิ่งกว่าเก่าขอให้ได้เป็นเจ้ากังหงคันไส้เมื่อย่างไปใสให้มีคนไหลน้องกราบไหว้ ถูกไฟกำยำเขงยกคำขันแดงเหลืองสภาพมีโภคะเขาของเนืองน้องล้นหลากไหลมากองเฮืองหง สาปสิ่งเหมือนทุกเมื่อเฮืองเหือแก้วเงินคำฝนโบกคลพันษา หำเนียงหอดปาดขอดเสียงนำบูซาติมอาณาขับคังสะพันพร้อมไหววันท่า คนต่างภาษาน้อมไหวเท่าเสียงสาธุการขอให้มีอภินิหารเหนือพื้นแผ่น แสนผู้เจ้าให้ได้นอนกินอยู่หุ่งยังดีให้มียศศักดาอันล้ำเลิศเงินคำแก้วเกิดอนันตังอธิปไตยยังองอาจบ่ขาดแคล้วยังดียิ่งกว่าเก่าหลายหมื่นเท่าพันทวี ประสิทธิเตโสประสิทธิมังคโลมหาไสโย เสิร์มหามุคุณมาโฮมเต่า มาอยู่เขาสถานท้องเฮียงพางว่ามาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญเจ้าอย่าได้ร่างลาไว้ให้มาเข้าห่วมเคียงฝูงขาหลิงเห็นแล้วย่อมือส้มซืนขวัญอื่นๆจงเข้ามาขอบเนื้อเฮืองเหลื่อมห่วงสีขอน้อมสิริประสิทธิ